เราไม่จำเป็น ต้องครอบครองทุกอย่าง ที่เรารัก เพราะบางอย่าง ที่เรารัก มันเหมาะ กับการ เฝ้ามอง มากกว่า หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชยอากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาทครับบางบางเบาเบาครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นพระเนื้อดินครับ น่าจะเป็นพระกุครับ พระถ้ำเสือครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับมันๆเลยครับ รายการที่สามครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ มาพร้อมตลับครับ มาพร้อมตลับพร้อมบูชาเลยครับสองร้อยบาทครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระเนื้อดินนางพญาครับ นางพญาเนื้อดินลงรักเก่าครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระสมเด็จครับ เกศบัวตูมครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ สองร้อยบาทครับราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่หกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณวัดห้วยเขนครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นเหรียญปั๊มหลวงพ่อทวดอุ้มลูกแก้วครับ ด้านหลังเป็นสถูปเจดีย์ครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับปีพศสองพันห้าร้อยแปดครับ น่าจะเป็นรุ่นทะเลซุงครับเนื้อเปียกทองคำครับ รายการที่แปดครับ เป็นพระนางพญาครับ หล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับ เนื้อมันมันวาววาวเลยครับออกปีกแมลงทับเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับองค์พระล่ำล่ำเลยครับ ได้สัตว์ได้ส่วนครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆแก่งๆแน่นๆเลยครับ สวยทุกมุม สวยทุกองศาครับ เนื้อจัดจ้านครับฉ่ำๆเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ สองร้อยบาทก็โน้มลงมาได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ ลักเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมครับ ใต้ฐานต่อโค้ดรูประฆังครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดขวางครับ อำเภอเมืองครับจังหวัดพิจิตรครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระปางลีลาครับ เนื้อชินตะกั่วครับปางลีลาสวนเข็มครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับสภาพใช้ครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับมีคราบกุด้วยครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำแน่นแน่นเก่งเก่งเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆคมๆเลยครับเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับลงรักเก่าครับ น่ามองน่าบูชาครับ สองร้อยบาทครับ ก็เอื้อมถึงครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์แปะยิ้มครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ ยิ้มแก้มปีเลยครับยิ้มอย่างมีความสุขครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆสภาพใช้ครับ รายการที่สามสิบครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ด้านหลังเป็นเหรียญที่ระลึกครับสองสี่เจ็ดแปดครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมมันมันเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ พระซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเย็นๆครับ ราคาบางบางเบาๆครับ ถูกใจได้เลยครับ ขอบคุณครับ